วันนี้เราจะมาสำรวจเขาพระเอกกับกลุ่มผู้บุกเบิกกันนะ
ขึ้นกันกี่รอบแล้วครับ
สองรอบแล้วครับ
มันดูเยอะหรือดูน้อยสองรอบแล้วทางนี้จำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
หลง
มาดูกันว่าที่นี่เนี่ยจะมีอะไรให้เราได้เที่ยวกันบ้าง
ไปทางไหนเนี่ยใครนำเนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าวเลิกลักกันหมดแล้วตอนนี้
อ๋อ นี่คือหลงเหรอ
หลงจริงว่ะ
เฮ้ย อันนี้หลงจริง
เช้าไปป่ะเนี่ย
เอาไปเลยกูไม่สบายเลยเนี่ย
อ้าวเราไหวไหมเนี่ย
ไม่แน่
กลับดีกว่า
ครับเออเออ
กูก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้เขานัดเจอกันที่นี่ไปไหนกูก็ไม่รู้เขาติดต่อไว้กูไม่รู้
อ๋อ ไปไหนไปกับใคร
ไม่รู้
เอาไม่ได้ไปกันเองเหรอเนี่ย
ไม่รู้เลย
เอาไปกับคนอื่น
ไม่รู้ใครด้วย
เอาแล้วเขาให้เราไปด้วยเหรอ
เขาให้เกาะไปมีใครเคยไปไหมเขาพระเอก
ไม่เงียบมันเป็นเขาใหม่ใช่ไหม
อืม ไม่รู้ใหม่หรือเปล่าด้วยกูก็เห็นมันตั้งมานี่ตั้งแต่กูเกิดแล้วนะ
อ๋อเฮ้ยมันเตี้ยๆเองอะ
เขาเพิ่งสร้างเหรอ เออสบาย
ไปรู้จักเขาได้ยังไง
กูไม่รู้จัก
อ๋อเหรอ
มึงคิดว่ากูรู้จักเหรอ
อ๋อเห็นเขาโพสใน เฟซบุ๊ก
ไม่ได้โพสต์
ฮะ
จริงๆอ่ะกูจะไปนี่เขากระโจม
อ้าว
แล้วพี่ที่เขากระโจมบอกเขามีนัดกันจะขึ้นเขาพระเอก
อ๋อเขามานี่เลยไม่ได้นัดใครเลย
เออ
อ้าวไปหาก่อนเลยคนไหน
ไม่รู้
คนไหนไปเขาพระเอกครับ
ไม่รู้สวัสดีครับ
ดีครับ ผมเป็นตัวแทนเพจนะ
โอ้สวัสดีครับ กราบสวัสดีวันนี้ผมต้องไปไหน
นี่แหละ เขาลูกเนี้ยมีถ้ำประมาณสี่สิบกว่าถ้ำ
ฮะ
ฮะจริงครับ
แค่นี้นะ
ใช่ วันเนี้ยเราไปประมาณสี่ห้าถ้ำก่อนเพราะถ้ำบางถ้ำเรายังไม่ได้สำรวจเนี่ยมันมีอยู่สองถ้ำแต่เราจะให้ดู แต่ว่าเรายังหาทางลงไม่ได้เพราะลึกสี่สิบเมตร
โอ้ ยหาทางลงไม่ได้เอาที่ลงได้แล้วก่อนได้ไหม
ที่ลองที่ที่เข้าได้มี
มีนะ
มี
ไอ้ที่สำรวจพี่สำรวจก่อนเดี๋ยวผมตามทีหลัง
ที่ว่า Highlight คือถ้ำญี่ปุ่น ที่ว่ากำลังหน้าเพจไปใช่ไหมอ่าถ้ำญี่ปุ่นได้เข้าแน่
อ่า อ่าอ่าอ่า แต่เดี๋ยวพี่จะไปสำรวจอันใหม่ด้วยวันนี้
เราเราจะให้เข้าไปดู
แต่ไม่รู้ทางลงอยู่ไหนก็เดี๋ยวไปดูกัน
อ่าแต่เราไม่ให้ผ่านไปดู
ว่าได้แค่ไหนเนาะ
อ่าเราผ่านไปดูเพราะว่า
อ่าแต่อันไหนไม่ได้ไม่เป็นไรนะ
เราต้องผ่านไปดู
สวัสดีครับ
ดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ขอบคุณมากครับผมต้องยังไงต่อครับ
เดี๋ยวตามผมไปครับ
ได้ครับ
ผมขี่คอได้ไหม
ได้เลยมาถ้ามาขนาดนี้แล้วขึ้นมาเลยถามขนาดนี้ มา ยังไงเราจะขี่คอกูคืออะไรกูงง
มันจะไม่รู้ตัวอีก
เอาละทำไมอ่ะ
เขาคิดว่าตัวนี้
อ๋อคุณควาย อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่
อ๋อเขาคือขี่กูกูเป็นควาย
เออ
กูเพิ่งรู้แล้วเนี่ยกูถ้ามึงไม่บอกกูสงสัยนานเลย
อยากเป็นตัวอะไรก็เป็นละ
ถ้าทางเนี้ยให้เขาไปสำรวจให้เสร็จแล้วเราค่อยมาใหม่ดีกว่า
เอาเหรอ
เนาะ
จะดีครับ
ไม่ต้อง เออก็รอให้เขาเปิดทางการก่อนไง
อ๋อ
ตอนนี้เขาเพิ่งสำรวจรอบสอง
จะจะมากับเขาแล้วก็ต้องไปกับเขา
เหรอ
เออ
อันนี้เขาขึ้นกันกี่รอบแล้วครับ
ผมสองรอบแล้วครับ
สองรอบแล้วมันดูเยอะหรือดูน้อยสองรอบแล้ว สองสอง
ดูน้อยเอง
ถ้าช้าถามกูเนี่ยเขาเรียกสองรอบเอง
ของเราเองใช่มันน้อยดูน้อยนะ
เออใช่ไหมสองสองรอบนี้สองรอบเองทางนี้จำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ หลง
หลงสองวันแล้วกูว่าไม่น่าได้มา
เดี๋ยวก็ว่าแล้ว ไม่น่าได้แล้ว
ใช่ไหม
เออ
ไม่เลยก็หลง
ไม่เลยก็หลงอ๋อ
อืม
ให้เขาบุกกันให้เสร็จก่อนไหมแล้วเราค่อยมา
ไปอันอื่นก่อนก็ได้
เออเดี๋ยวผมมาอีกสักรอบที่สามที่สี่ดีกว่า
รับ
อ่าได้ครับ
ไม่ล้างด้วยนะ
ไม่ล้าง
ไม่ล้างด้วยนะเออ
ไป
ไม่แต่เราจะไหวป่าวะ
ไปถามมีที่อื่นไหมราชบุรี
กูไปเขากระโจมดีกว่า กูสบายใจกว่าไหมอันนี้แหละหลงป่าวะ
เออ ไม่เป็นไรเราเดินกันเองเราเก่งแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว กูไม่มั่นใจมึงเลยนะ
อ๋อไม่ไม่เคย
มึงมั่นใจกูเหรอสมมติกูเอามึงเข้าไปปุ๊บกูปิดตามึงนะแล้วหมุนสักสองสามรอบนะโผล่มาปุ๊บมึงออกไม่ได้แล้วมึงเชื่อกูไหม
อ่ะ เออคุณเริ่มเชื่อละจริงแต่
จริงๆเอามึงดูข้างในมันเหมือนกัน
เออ
เออสวัสดีครับ ครับ
ครับครับขออนุญาตตามไปด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีใครอ่ะ ใครก่อนกู
ไม่รู้
ใครวะ
ตามมารยาท
อ๋อสวัสดีครับอ๋อเจ้าของเพจเหรอเขาเป็นเจ้าของเพจ
ตามมารยาท ครับ
แล้วกูเป็นใครวะ แล้วกูตามเจ้าของเพจมา
มึงกดติดตามเพจเปล่าล่ะ
เพจอะไรกูยังไม่รู้เลย
<laughs>
กูขอโทษด้วยขอโทษไว้ล่วงหน้าเลยกูยังไม่รู้เพจอะไรนี่เจ้าของเพจ
อะไร อ๋อครับ
นี่เนี่ยเจ้าของเพจแน่ๆละ
ไม่มี
ที่จะมาขี่คอกูอ่ะ นี่เขามีเสื้อเขียวด้วย
อ๋อเสื้อสตาฟเหรอไปขอมัน
ใส่ทำหาอะไรเดี๋ยวคนอื่นมันตามกูไปหลงไปพร้อมกัน
เขาไปถ่ายรูปแล้วก็ไปถ่ายเขาไหม
เหรอ เราต้องไปถ่ายด้วยไหมไม่เป็นไรเราไม่ได้ไม่รู้เรามาจากไงอ่ะเป็นครั้งแรกที่กูไปยืนงงนะ
<laughs>
เฮ้ยเอาจริงนะ
ให้เกียรติเขาไหมไปถ่ายเขาไหม
เฮ้ยวันนี้กูไปยืนงงจริงๆนะ
นี่ครับอ่ะ
คือเขานัดกันมา กูมาทำไมกูเป็นใคร
มาทำไมที่นี่
และใครเชิญกู
ไม่มี มึงตามเขามาเอง
ไม่มีใครเชิญกู
ไม่มี
เออกูกลัวไปมึงเป็นใครอ่ะอย่างเงี้ยกูกูเดินเข้าไปแล้วมึงเป็นใครอย่างเงี้ยกูก็กูก็รู้สึกผิดไงเอาละเราเกาะ
ตรงพี่คนนี้เดินกับเรา
เรา ก็ดูสีเสื้อไว้
ถ่ายรูปไว้ก่อนนี่ถ่ายรูปก่อน
หืม ถ่ายรูปพี่เขาไว้เหรอ
เออ
ไม่เจอ นี่บรรยากาศเดินเป็นไงพื้นเดินสบาย หน้ามาเดินกัน
เนี่ยเนี่ยสบายเนี่ย
อ่าเนี่ยผมบอกคุณอ่ะหลงไหมล่ะอ่ะ อ่าไหมล่ะเห็นไหมล่ะอ๋อพี่ก็ไม่แน่ใจมั่นใจได้นะ
แต่มางี้ก็จะหลงกันแล้วนะ
อ๋อแต่พี่ไม่หลงแน่นอน
ไม่หลงครับเลยอย่างเดียว
แล้ว กูไปรอที่รถนะ
อ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว
อ้าว
แล้วไม่เลยก็หลง
เลิกลากกันหมดแล้วตอนนี้ เลิกลากกันหมดแล้วเออเอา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 
อ๋อนี่ครับสัญลักษณ์
อ๋อนี่เขามัดอันนี้คือบุกเบิกเลยใช่ไหมครับ
เขาบุกมาแล้วรอบนึงแต่เราใช่
อ๋อเขาบุกมาแล้วแต่ว่านี่อันนี้เราเริ่มจะทำให้ชัดเจนแล้วเริ่มอันนี้เริ่ม
อ๋อแต่เขาใช้นี้ ครับผม
คนคนมันเยอะไง
อ่าเนี่ยเราจะได้ดูวิธีการทำงาน
เพราะว่าถ้าถ้าเกิดคนไม่เคยเดินมันจะมองเหมือนกันหมดแหละ
ใช่ครับพี่
หันหลังหันหลังปุ๊บนี่ก็งงแล้ว
จริงหมุนตัวปุ๊บกลับไม่ได้แล้วเฮ้ย เราเดินตามหลังเราคอยดึงออกไหม ฮะ
เราหนีกลับเลยถ้างั้น
ดีไหม
นี่
แล้วพวกพี่เขาจะกลับกันยังไงอ่ะ
เขามีอาวุธนะ
อืมเอออย่าพูด
ได้ยินมั้ย
เออเพิ่งเห็นมีดพอดีเขาบอกผมว่าเขาจะคอยดึงออกครับพี่เขาข้างหลังครับพี่
อ้าวให้มามาชิ่งกันอย่างเงี้ย
เฮ้ยอยู่กับพี่เขาสบายใจกว่าพี่คนนู้นเนี่ย นะ
หายไปแล้วนะ
เออเออเอออยู่ตรงนี้สบายใจกว่า
คือพี่เป็นแผนกแผนกผูกเชือกครับ
มีมีแผนกนี้อยู่ในโลกเลยแผนกผูกเชือกเนี่ย
ในสุดเราก็ทำทันอ๋อมันเป็นทางแบบนี้นี่เอง
อันนี้คือเขาถางทางกันอยู่ อ๋อเราขุดทางให้ด้วยใหม่ใหม่จัด อ๋อนี่คือเรากำลังรอสร้างเส้นทางกันอยู่
ทางทาง
เพื่อให้เราสามารถเดินได้อย่างง่ายดาย
รอ
ใหม่ขนาดไหนละอ่ะ
ทำมันก็อยู่
อ๋อนี่คือเขาติดเส้นทางกำลังสร้างเออ
รถติดเลยอ่ะ
มันไม่ได้ติดอะไร
ติดอะไร
มันไม่มีทางเดิน
อ๋อ
เขาสร้างอยู่
อ๋อ อีกหน่อยก็จะเป็นเชือกมีไม้มีอะไร
แล้วทำไมเราไม่รอจนถึงตอนนั้นแล้วค่อยมาวะ
นี่ทำแล้วเหรอ
อันนี้เราพามาดูก่อนชื่อชื่อถ้ำชัยโยสอง
ถ้ำชัยโยอัน
ถ้ำหนึ่งอยู่ข้างบนถ้าอยากดูต้องไปข้างบน
อ๋อ
ประมาณ
ทำไม
อ๋อเอาเอาชัยโยเดียวพอแล้วแหละ
คนที่เจอนะเขาชื่อชื่อน้องโยเขาไปเจอข้างบนก่อน
อ๋อโอ้ถ้ำชัยโย
โหหิวเลย
แต่ว่า
อ่ะ
เก็บแรงไว้เดิน
พอเราลงมันจะมีโรยตัวลงไปเลยแนวดิ่งโรยตัวแนวแนวดิ่ง
แนวดิ่งนะมันช่วงหน้านั้นน่ะ
โหถนัดลงมาทำมาแล้ว
ไม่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 
แล้วเวลาขึ้นที่สำคัญก็คือว่ามันจะเป็น
พี่จะโรยแล้วเหรอ
ยัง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 
อ๋อ ฟังโรยเลยป่ะ
เวลาขึ้นอ่ะเวลาขึ้นมันจะลำบาก
อ๋อตกใจ
แล้ว
เพราะว่า
อ๋อ
อย่างหนึ่ง
ให้พี่โรยไง
ผนังมันจะเว้า
พอเวลาขาขาขึ้นเนี่ยมันมันเสียอย่างหนึ่ง
ขา
ฝาผนังถ้ำเนี่ยมันจะอยู่ลึกเข้าไปมันเว้าเข้าไปข้างใน
มันเว้า มันเว้าเข้าไป
อ๋อ
ทำให้เราแบบยันตัวเนี่ยไม่
ทีนี้ นึกออกไหมเวลาเราโรย
ไม่ได้
โรย
มันต้องมีคนช่วย
เชือกอยู่ เชือกลงมาอย่างเงี้ย
มันเว้าเข้าไป
อ๋อแล้วคนที่ลงเขาขึ้นมาหรือยัง
นี่ไง
ลองดู
อ๋อพี่คนคนลงเหรอ
นี่ไงนี่นี่คนร้อง
ไม่ใช่พี่คนลงคนแรกเหรอผมขอโทษ ไปนินทาเขาแล้ว
อันตรายอันตราย
มางั้นดีแล้วเราไปเถอะ อันตราย
ถ้ำถ้ำนี้สวยถ้ำญี่ปุ่น
คือพามาดูจ้ะแต่อนาคตอ่ะ
ไปดูถ้ำญี่ปุ่นกัน
เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวช่างน้อยเขาจะทำกระไดมั้ง
อนาคตอ่ะ
อ๋อพี่จะทำบันไดลง
ทำบันไดลงอนาคตติดตามใหม่ติดตามใหม่เนี่ยติดตามได้
ได้ได้ได้
เราจะมาเที่ยวทำนี้อีก
มีคนพลาดตกนะตายอย่างเดียว
อ๋อ
อ๋อเราไปคุยกันที่อื่นดีกว่าพี่เราไปคุยกันตรงข้างหน้าดีกว่าเออไปว่าอะไรเนี่ยนิ้วอีก
โอเค
โอ้โหต้นใหญ่มากเลย
แล้ว เยอะนะ
ฝึกไว้ฝึกไว้
อืม
เดี๋ยวปีนแล้วจะได้ไม่เขิน
ใช่
รู้สึกว่านี่ทำญี่ปุ่น
รู้สึกว่า
ทำญี่ปุ่นเลยแหละไม่แล้ว
อ่าแน่ใจแล้วนะ
ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้คือเข้าได้
ไม่อ๋อ
เข้าได้ไอ้ไอ้ถ้ำถ้ำนี้ของเราเพิ่งมาเจอเมื่องวดที่แล้ว
อ๋อเพิ่งเจออ๋ออย่าเพิ่งลงเลย
โอ้ เออ
ไม่
เขา
อ๋อลงกันไปหมดแล้วค่ะ
ลงกันไปหมดแล้ว
อ๋อลงกันหมดแล้วอ๋อ
ทำ ปลอดภัยถ้ำถ้ำนี้ปลอดภัย
ใช้ไฟฉาย
ปีที่แล้วอะ
ปีที่แล้วแต่ปีนี้เพิ่งกำลังจะลง
ต้นปี ไม่ ลง ปีปีนี้
อ่า
ผมลงแล้วลงรอบที่แล้วก็ลง
อ๋องั้นเราไปอันนู้นก่อนคนเยอะดี
อ่าครับญี่ปุ่นเนี่ย
อันนี้ใหม่เกิน
นี่นี่ให้ดูนี่
ครับ
นะอ่าฟอสซิลใบไม้
อ๋อ
สองใบ
อ๋อ
คือตรงนี้อาจจะไม่ได้มีแค่เรายืนอยู่นะ
อ้าวเราไปเถอะไปไปเถอะขอบคุณครับพี่
เขาอาจจะอยู่กันเต็มเลยก็ได้เราก็ไม่เห็น
เออไปไปไปลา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 
เขาอาจจะกลับญี่ปุ่นไม่ได้ก็ได้วีซ่าเขาหมดอายุ
อ๋อกูมาทำอะไรที่นี่เนี่ยคาดว่าอยู่กันกี่คนครับ
ในนี้ครับ
ครับ
ห้าสิบกว่าคนกองทัพมา
ทหารอยู่นี่ห้าสิบกว่าคน
ใช่เขาไม่หลบในนี้เขาบอกกองทัพมา
ไม่ใช่หรอก มาก็สองคนสามคนมาหาหน่อไม้
มาหาหน่อไม้ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคลียร์ก่อนทหารญี่ปุ่น
หาหน่อไม้
มาหาหน่อไม้
อ้าวคุณคุณดูญี่ปุ่นเขากินหน่อไม้ไหม
เออ
อร่อยกว่าเมืองไทยอีกนะผมไปมาที่โอเลยโกนิจาม่าเลย
พี่ เอออะไรนะอะไรนะ เดี๋ยวก่อนกูเคลียร์ก่อนทหารญี่ปุ่น
ฮะ หาหน่อไม้
หาหน่อ สองคนด้วย
สองคน
แต่ว่านี่พี่เขาแอดมินเพจบอกห้าห้าสิบคน
ผูกผ้าขาวม้าด้วยนะถามพี่เขาผูกผ้า
มึงเอางี้มึงเชื่อห้าสิบคนหรือมึงเชื่อหน่อไม้พี่ไปญี่ปุ่นเมืองอะไรมาไหมเมื่อกี้
มีผมเคยบวชครั้งหนึ่งนะ ผมไปตีระฆังตอนประมาณตีห้าหน้าถ้ำหน้าถ้ำนะ
อืม
งูเหลือมขนาดใหญ่ๆประมาณเนี้ย ยาวประมาณสามสี่เมตร เขาจะมารอ
ต้องเกาะไว้
อ๋อหลวงพ่อเกาะงี้ปุ๊บ อันนี้คือท่าหลวงพ่อตีระฆัง
อ่า
งูอยู่ข้างล่าง ว้ายตายแล้วไปยังไงอ่ะ
ได้นี่ไงต่อ
เอาล่ะ
โคนไม้นี่เลย
ขึ้นสบายด้วย
สบายผมตามไปแล้วเนี่ย
อันนี้เลื่อนไหม อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นมานี่ก่อน โอ้ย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  โอ้โหขึ้นได้ด้วย
ไม่มีน้ำ
ไม่มีหนามด้วย
อ่ะเอ้ยอันเนี้ยน้ำ
อันนี้หนามไม่ทันแล้ว
ทางนี้มีขนมนะคะใครเอาเติมพลังไหม
ดูขนมในมือพี่เขาซะก่อนนี่คือคนที่เดินป่าจะพกมานะฮะยูโรนะฮะถ้าพี่มียูโรแลกกับของผมทวิสโก้แลกกับยูโรขอบคุณนะครับ
ค่ะ
สนุกมันตลอดทริปไปกับทวิสโก้กอบโก้มาแรง
ทวิสโก้แลกยูโรเค้ก
ครับผม
เชิญเอาได้โฆษณาในตรงนี้เฉยเลยพี่ขอบคุณครับเพชรบุรีอะไรดัง
ลำโพงค่ะ
ลำโพงกูลงแล้ว
อันนี้มันเกาะได้อยู่
พี่อันนี้ก็เหมือนช้างอยู่นะ อ๋อพี่รู้อยู่แล้วอ๋อกูไม่ได้ค้นพบ <laughs> เขารู้อยู่แล้ว
เราสำรวจเองก็ได้ได้เจอถ้ำปุ๊บเป็นชื่อเราเลยอ่ะ
เอาล่ะตั้งชื่อเองได้เลยเหรอ
ชื่อเลยเลย
ไป
ไอ้หลืบนี้นับไหม
เอาใกล้ๆก่อนนะ
เออเอาหลืบนี้ก่อน
เอาเลย
ช้างเลยอ่ะ
ใช่ไหมเอาพี่เพิ่งเคยเห็น
ใช่เพิ่งมา
อ้าว อันนี้คือหัวช้างอันนี้เป็นงวง
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เอออ่ะใช่ก็ใช่วะ
ข้างบนจะมีชันโรงอยู่ ก็เรียกตัวชันโรงเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่บรรยายเรียบร้อยอ่ะขึ้นไปดู
อ๋อครับครับ
ต้องขึ้นไปดู
อ๋อครับ
ต้องขึ้นไปดูอย่างเดียว
อ๋อได้ได้ ขอลงก่อนอ๋อผมออกไปก่อนเดี๋ยวผมออกไปก่อนอันนี้ผมหลบหรือยัง ยังเหรออ๋อ โอ้ อ๋อ ผมกลับเลยก็ได้ผมลา รู้สึกจะเกะกะเขา
ได้แล้วพี่เขาไปทางนู้นละ
อ๋อขอบคุณครับ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้นะ เอออ่ะ โอ้ยโอ้ย
ได้ได้ได้
อ๋อ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
กูขึ้นมาดูอะไร
ดูชำมะลง
ดูชันโรงนะ
อ๋อชันลง
ชชชำมะลง
ไอ้ไถลงอ่ะได้
ไถขึ้นเนี่ย
เออไอ้ไถลงอ่ะเออขึ้นยังไงอ่ะชานลง
ชานโรงครับชานโรง
ชานโรง
เป็นเป็นตระกูลเดียวกับผึ้งแต่ว่าไม่มีเหล็กในครับ
อ๋อ
ต่อยไม่สามารถต่อยได้แต่ว่าเขาใช้กัดได้
อ๋ออ้าว
กัดได้แต่ว่า
ไม่เจ็บ
ในกรณีที่ว่าเขาตกใจเท่านั้น
อ๋อ
ไม่เจ็บ
จะยืนอย่างเงี้ยเขาไม่ทำ
ตอนตอนนี้ไม่ตกใจนะ
ครับเขาไม่ตกใจ
ว้ายอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ร้องเฉย
อ๋อมันสนุกแหละ แล้วกูสนุกไหม
ตกใจ
อ๋อตกใจอ๋อที่นี่มีแต่อะไรให้ตกใจเนาะ
เออ
อันนี้ก็ชานลงค์ไม่ไม่ต่อยไม่ต่อย
ไม่ต่อย
แต่กัด
กัด
มันกัด
เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เชื่อลองดิ
ก็เจ็บไม่มากครับ
เจ็บไม่มาก
ไม่เหมือนมดกัดจริงๆใช่
อ๋อแสดงว่าพี่เคยลองแล้ว เออ
ลองจริงไม่เชื่อ
ลองเหรอ ลองจริงเหรอ
หลายตัวเลยนะออกมาทีเป็นร้อยตัว
อ๋อไม่ได้มีอยู่แค่นี้
ใช่ข้างในเยอะ
อ๋อดีนะพี่บอกผมก่อน
ครับ
ไม่งั้นก็เอาชาญลงเลยทีเนี้ย
ลงเลย
เท้าลงมาเลยทีนี้
อ๋อ
ยันมาเลย
ยันยันใคร
ยันผมเอ้ย
มันได้นะแต่ผมจะเกรงใจอะสิต้นไม้ก็จับไม่ได้เป็นต้นงิ้ว
มันจะจับกูไว้ทำไมเนี่ยจะลง
อ๋อเหรอ
ปล่อยกูจะลง
กูก็จับให้มั่นคงไงพีทมึงล้มหัวฟาดไม่หัวฟาดกูไม่สนุกกับมึงนะมึงไม่ต้องหลบหรอกมึงต้องอ่าเนี่ยของจริงอันนี้ไม่ได้แกล้งอันนี้ไม่ได้แกล้ง
อันนี้ก็แกล้ง
ไม่เชื่อกูไม่เชื่อ อุ้ยอะไรอะไรติดหัวกูละอะไรละอะไรละ
น้ำน้ำ
น้ำอ้า อ้า
แกเอาให้เฮ้ยติดจริงว่ะติดจริงว่ะ
เฮ้ย
มันเป็นเล็บเหี่ยวเล็บเล็บนั่น
อันนี้หลุดหรือยัง
ยังยังยัง
อะไรอ่ะ
อุ้ยนี่เขาเรียกว่าเขารักมากนะเนี่ย
ไม่ต้องรักผมขนาดนี้ก็ได้อันนี้ผมหลุดหรือยัง
ยัง
ยังอีกเหรอ
เขายังไม่มีใครแกะให้มึงเลย
อ๋อเหรอ เออ
นั่นแหละเอาไปงั้นเลย
เออเอออย่างนี้ก็ดีนะครับ
เอาไปงั้นเลย
ได้ได้ได้
แกะไม่ได้
ไหนถอดอันนั้น
อ๋อเอาลำบากลำบากเขาหมดแล้วอ่ะ
ไปได้
เอาไปเลยเอาเอาไปด้วย
เห็นไหมเนี่ย
เออ
เดี๋ยวก่อนแล้วเอายังอยู่บนหัวกูอีกเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอะไรอ่ะอะไร เฮ้ยอะไรอ๋อหนามมันอยู่ที่กระเป๋า
อืม
ต้องไปจับโดนโอ้ยนี่ไงอีกแล้ว
เฮ้ยมันมันทิ่มจริงๆนะอันนั้นนะ
อ่ะอันนี้คือถ้ำไอยาลานะฮะก่อนหน้าเนี้ยหินก้อนเนี้ยมันเป็นลักษณะแบบเนี้ยเหมือนที่เรายืนเลย แต่เนื่องจากว่าผนังข้างๆมันเซาะลงมามันก็เลยเป็นเป็นรูปแบบอ่านูนออกมายืดออกมาซึ่งหายากมากเลยที่เที่ยวถ้ำมาไม่ค่อยเจอรูปนูนแล้วการที่มันมีรูปนูนออกมาเนี้ยพอเรามองจินตนาการไปบางคนมองเป็นโลตัสเป็นดอกบัวแต่แท้จริงแล้วมันมองเป็นเป็นเหมือนช้าง
ใช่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 
ช้างเนี่ยเราก็เลยเรียกว่าถ้ำไอยาลาหรือ
ก็คือถ้าใครอยากจะมาติดต่อได้เลยที่เพจ
ที่เพจพาเที่ยวราชบุรีครับ
พี่ไปไหนพี่ก็บอกนะครับพี่
เอาอยู่ในเพจเลยครับ
ได้ผมจะได้ไม่ไปเออ ใช่ให้กูออกกูออกไม่ได้แล้วนะกูบอกตรง
ทางไหนวะเนี่ย
ๆอ้าวพี่เขาก็ออกไม่ได้เหมือนกัน
เนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
กูต้องเจอกับอะไรเนี่ย
ฤาษี
อ๋อเฮ้ยมองไม่เห็นว่ะเฮ้ยพี่เมื่อกี้เขาอยู่ตรงนี้เขาไปไหนแล้วอ่ะ
ตัว
เฮ้ยเมื่อกี้เขาไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเขาหายไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีนะ
พวกเจ้าต้องไปทางโน้น
อ๋อ
อ๋อ พูดมาได้ยินเลย
เรานั่งสมาธิอยู่ที่นี่นานแล้วเห็นพวกเจ้าอ่ะหลงป่าข้าก็เลยมาช่วยข้า เออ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 
เอ้า
อ่ะนี่พี่มานั่งอะไรอยู่ตรงนี้ เออเดี๋ยวน้องเมื่อกี้พี่ฝันไปมั้งเพอมีคนแก่เขาบอกว่าให้พาน้องอ่ะออกไปทางนี้ครับเพอพี่นั่งหลับอยู่แป๊บนึงอ่ะโอเค
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วแหละถ้าอย่างนี้ไม่ไปแล้วไม่อย่าเลย
ไปได้
เหรอ
เออ
เดี๋ยวเพจเพจอะไรนะพี่เพจอะไรนะ พาเที่ยวราชบุรี
พาเที่ยวป่าผีใช่ไหม
ใครจะติดตามก็ติดตามไป
ที่เนี่ยแล้วเราเดินไปเดินมาเนี่ยสัญญาณหายไปแล้ว
เอาจริงเหรอสัญญาไม่มีนะ
อ้าวอันนี้คือขู่หรือบอกครับ
อันนี้จริง
อ๋อ พี่อยู่ดีพี่เดินมาบอกไม่มีสัญญาณแล้วนะกูเริ่มไม่รู้ว่าเขาขู่เราหรือเปล่าควักอะไรควักอะไรอ๋อ
อ๋อนี่คือหลงเหรอ
คือถามใช่
อ้าวใช่ด้วย
ไปไหน
เอาชิบหายแล้วหลงจริงว่ะ
เฮ้ยอันนี้หลงจริง
เอ้ย
ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ใช่ไหม
เหวอเลยกู
กูต้องช่วยเหลือเขาไหม ทีนี้ทีนี้ใครต้องช่วยเหลือใครวะ
ใช่นะใช่นะ
ถูกทางไหมครับ โอเคขอบคุณครับอ๋อก็เดินสบายนะเนี่ย อันนี้สบายไหมล่ะ อ้าวมันลำบากตรงไหน
ไม่ลำบากตรงนู้นเมื่อกี้
ไม่ลำบากเลยไหนแผลที่หนึ่ง
นี่แผลที่หนึ่ง
นู่นมีแผลที่สองอยู่ข้างหลังแล้วก็ของครูแผลที่
เออ
เดินสบาย
เดินสบาย
เดินสบายคนละแผล
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของแท้แล้วเอามา อันไหนเจ้าที่อันไหนเจ้าที่ครับ อ๋อ อ๋อ
ครับ
อ๋อไม่ไม่ใช่เจ้าที่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
เป็นไรครับแต่ว่าคุณลุงอยู่ที่นี่มานานแล้วครับ
อ๋อ อ่ะถามผมทำไมล่ะผมมากับพี่
เพิ่งมาเห็นเขาเนี่ยเขามานั่งอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
หาหน่อไม้
ได้สักหน่อยครับ
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้นะไปช่วยหา
กูไม่ไปละ
ถ้าเกิดจะขึ้นแบบยุทธวิธีขึ้นอย่างนี้นะ
มัน อ๋ออย่างนั้นเลยนะ อ๋อให้เหมือนเลยนะ
ยุทธวิธีขึ้นอย่างนี้
มันจะทำให้เรา
ไม่เหนื่อย
ต้องลองแล้วล่ะไม่เคยมีใครสอนผมแบบนี้ยุทธวิธีพร้อมไหม
พร้อม
ไป เฮ้ย ไม่ดี
โอ้ยเหนื่อย
สำนักส่งร้าง
กูจะเป็นลมเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ยุทธวิธีอ่ะ
มันจะไม่เหนื่อย
มันจะไม่เหนื่อยอะไรล่ะกูจะเป็นลมเนี่ย
อ๋อเหรอเพราะอะไร
ยุทธวิธีกูจะเป็นลมนะพูดจริงนะเนี่ยกูไม่ล้อเล่น
อันนี้เป็นจริงเหรอ
เป็นจริง
เฮ้ย
ใช่กูถึงบอกว่า
กลับมานั่งมานั่งมานั่ง
เหนื่อย
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไปเพราะ ยุทธวิธี
ลงไหวไหม
ไหวต้องไหวแล้วก็ไม่ลงกูต้องอยู่ตรงนี้คนเดียวเลยทำเป็นเล่นไม่หลงจริงๆนะเนี่ย
<laughs> หลงจริงขนาดกูตามแดงๆมาแล้วมันเหมือนใคร ใครไปมัดเล่นนะเปล่าวะ
เฮ้ยทิศไหนวะเนี่ยแบงค์
ไอพีทเอ้ย
หายแล้ว อ่ะผิดทางจริงใช่ไหม
อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนผมอย่างนี้เลยเว้ยผมจะเล่าให้ฟัง
ผมจะดูนะ
มันมันตอนแรกมันมันเซมันอย่างนี้ก่อนเว้ยแล้วมันก็กอดเหมือนกูนึกว่ามันแกล้งมันกอดอย่างนี้แกล้งแล้วสักพักมันลูดลงอย่างนี้แล้วก็ลงไปอย่างนี้เลย
อ๋อ ขนาดนั้นเลย
มันเป็นลม แต่ท่านี้นะ มันเป็นลมท่านี้เออเป็นไงเหมือนไหม
ถ่ายไว้ได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีใครถ่าย
รอดรอดไปไม่ได้ถ่ายเขาบอกไม่ได้ถ่าย
เสียดายเนาะ
เสียดายเหรอ
ไงล่ะเขาเตี้ย
ๆเขาเตี้ยแหละเตี้ยๆเองนะ
ทีหลังเห็นมึงอย่าเพิ่งพูดก่อน เตี้ยก็เอาเรื่องได้
ครับผม
สนุกไหมครับ
สนุกมากครับ
โอกาสหน้าเดี๋ยวผมพาพี่ขึ้นไปไม่ใช่
ครับครับ
ขอบคุณครับเพจอะไรนะพี่เพจอะไรนะพี่
พาเที่ยวราชบุรีครับฝากไว้ด้วยครับ
นี่ ฝากไว้ด้วยขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ใครไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วเหมือนผมรหัสและใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปละ
ไปละไปเป็นลมต่อ
ที่ไหน
เขาต่อไป
เก็บแรงไว้อ๋อเก็บแรงไว้เป็นลมใหม่
ครับ
โอ้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ